สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องของปลาต่อ ช่วงนี้รู้สึกว่ายุ่งกับเรื่องของปลามาก เพราะว่า ก็เริ่มพัฒนาครับเกี่ยวกับการเลี้ยงปลา <coughs> พอดีมันมี ปลาสลิดที่เราซื้อมาเนี่ย มันตีฟองวางไข่แล้ว ก็ <coughs> มาแอบดูลูกปลาตัวเล็กๆที่มัน เกิดใหม่ บ่อนี้มีแม่พันธุ์อยู่3ตัว ตัวผู้อีก2อีกตัวหนึ่งเนี่ยแม่พันธุ์ตายไปแล้ว <coughs> ก็ น่าจะเกิดจากแหนเยอะเกินไปมั้งครับ ตีฟองไม่ได้ คราวนี้ เอาแหนออกแล้วคราวนี้มันมีอยู่3ตัววางไข่ เช้ามาเนี่ยส่วนมากเลยเช้ากับเย็นกลายเป็นว่าผมต้องดูปลาทุกวัน ดูว่ามันลูกมันไปขนาดไหนแล้วใหญ่ขนาดไหนแล้ว <coughs> เสร็จแล้วไอ้นี่ สลายเพิ่งมาลงใหม่โอ้บ่อนี้นี่เป็นปลา ก็ ประมาณ2นิ้วกว่าแล้วครับ เรียกว่า ก็เดือนหนึ่งถือว่าโตเร็วนะครับเนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่เล็กๆตอนนี้นี่วิทน้ำ ออกแล้วจับดูเนี่ย2นิ้วกว่าความยาวก็เกือบ 6-7 เซนแล้วความยาวเนี่ย แต่ว่าแหนที่ใส่มาเนี่ยประมาณสัก3วัน 3 วันก็หมดแล้วครับนี่ ที่เห็นเขียวๆอย่างนี้นะครับนี่เต็มบ่อเขียวๆอย่างเงี้ย3 วันเดี๋ยวก็ หายหมดแล้ว บางหมด ส่วนไอ้ตัวนี้นี่ลูกเล็กมัน ลูกเล็ก3แม่นี่มันออกลูก ก็พยายามดูไซส์เขา <coughs> ว่าตัวขนาดไหน พอเรามาหว่านหัวอาหารทีไรแล้ว เราก็จะชอบมามองดูว่ามันขนาดไหนน้ำมันก็ กระเพื่อมยิบยับยิบยับมันลอยมันกิน เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นดีกว่าครับ <coughs> อันนี้หว่านให้ยังกินไม่หมด ตัวไซส์นี้ไม่ค่อยห่วงแล้วครับเพราะว่าเขามีทั้งแหน มีทั้งหัวอาหารแต่รุ่นเนี้ย ที่ชอบคือบ่อเนี้ย บ่อปลาลูกเล็กเนี่ย ค่อนข้างแบบมาแอบดูเรื่อยว่ามัน โตขนาดไหนแล้ว มันค่อนข้างขึ้นมากินเร็วนะครับ คาบเหยื่อปั๊บลงปุ๊บทันทีเลย อันนี้คือลูกปลาคราวนี้ <coughs> จากที่เราเลี้ยงมานะครับ ก็ มองดูสภาพกว้างๆแล้วก็คือหนึ่งมันมีแหนมีพวกเนี้ย เสร็จแล้วก็เราจะหว่านหัวอาหารให้ลงประจำเนี่ย <coughs> คิดไปคิดมาปลาพวกนี้มันกินผิวน้ำ หัวอาหารบางส่วนที่ร่วงลงไปใต้พื้นเนี่ย มันจะกลายเป็นเศษขยะ ซึ่งไม่มีตัวไหนบำบัด ลองมานั่งคิดอยู่หลายวันแล้ว ผลปรากฏสรุปออกมาเนี่ย <coughs> ไปหาหอยมาเลี้ยงดีกว่าครับ หาหอยมาเลี้ยง ช่วงนี้นี่กำลังมองเล็งๆเป้าอยู่ก็คือ มีหอยขมรัตนะ ที่มันตัวโต แล้วก็ค่อนข้างเนื้อเยอะตัวโต กะว่าจะเอา หอยขมรัตนะเนี่ยมาลงในบ่อเนี่ยเอาบ่อแม่พันธุ์ ใส่2บ่อเดี๋ยวอีกสักหน่อยพอ ปลาพวกนี้มันใหญ่ขึ้น ต้องแยกแม่พันธุ์ออกไปบ่ออื่น คราวนี้มันจะบ่อนี้ก็จะกลายเป็นลูกปลา กับหอยขมรัตนะ บ่อนี้ก็เหมือนกันครับนี่อันนี้ก็เหมือนกัน คือ เราเลี้ยงปลาเนี่ยมันกินผิวน้ำ <coughs> ใต้พื้นเราก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็เลยคิดจะเอา ให้มันอยู่ใต้พื้น เป็นหอยขมรัตนะเสร็จแล้วผิวน้ำนี่เรา เลี้ยงปลาสลิด ให้มันกินผิวน้ำ ก็นี้ อยู่ไปอยู่มาก็คิดอีก ทำไมมันมีน้ำมีหัวหารมีเศษ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นอยู่ฝั่งโน้นแล้วครับ มันเล่นน้ำปุ๊บเลย แม่พันธุ์นะครับ ก็คืออยู่ไปอยู่มาเลยคิดว่าทำยังไงเราถึงจะได้อีกชั้นหนึ่ง <coughs> ผลของการเลี้ยงปลาพวกเนี้ย ชั้นล่างเรามีหอยคิดไว้นะครับ ชั้นผิวน้ำเรามีปลาสลิด ส่วนชั้นบนก็เลยมาคิดอีก นี่ สุดท้ายเลยกลายเป็นไอ้ตัวนี้แทน อันนี้คือ ผักบุ้งแก้วนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกผักบุ้งเทโพ เห็นไหมครับเอากระถางแล้วก็ใส่ดิน แล้วก็ ต้นที่เราตัดขาย ก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวพวกไอ้เย็นตาโฟอ่ะ มันต้องใช้ผักบุ้งเทโพประจำไง ก็เอาผักบุ้งเทโพมาปลูกใส่กระถางลงน้ำไว้ เหมือนพวกเนี้ย เห็นไหมครับ1 2 3 4แล้วกำลังทำอีกเพิ่มอีกเยอะเลยครับ ก็ พอเราทิ่มเสร็จมันก็จะโตขึ้นอย่างเงี้ยผักบุ้งเทโพ ปกติแล้วผมซื้อเขา เรียกว่าแม่ค้าว่างั้นเถอะซื้อประจำเนี่ย วันหนึ่งก็เป็นกำกำละ10 บาทถ้าช่วงไหนราคา เทโพไม่ค่อยมีเนี่ยมันก็จะกำละ15ซื้อเขาแทบทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์ก็ว่าได้ที่เหลือวันอาทิตย์ก็อาจจะไม่วันอาทิตย์ก็ซื้ออยู่ดีครับ ตอนเย็นก็ซื้อวันจันทร์ก็ไปขายอีกเหมือนเดิม สรุปแล้วเนี่ยเรียกว่าซื้อแทบทุกวันผักบุ้งเทโพนะครับ ก็เลยความคิดขึ้นมาว่า ใต้ผิวน้ำเนี่ยให้มันเป็นหอย หอยจูบรัตนะหอยขมรัตนะเนี่ยเสร็จแล้ว ผิวน้ำก็เลี้ยงปลาสลิดไป <coughs> ขึ้นบนมาหน่อยก็ให้มันเป็น ผักบุ้งเทโพ หรือผักบุ้งแก้ว อันนี้นี่สามารถ ถ้าใหญ่กว่านี้นะครับยาวๆกว่านี้หน่อยเราก็สามารถ ตัดขายได้เลย จริงๆเนี่ย พูดถึงว่าถ้าเราตัดส่งตลาดคงไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าตัดไปขายที่ร้านเนี่ย เรียกว่าได้ทันทีเลย กลายเป็นว่า <coughs> เรามีประโยชน์3เด้งว่างั้นเถอะ ของมันก็คือ1ข้างล่างเป็นหอยข้างบนเป็นปลาบนสุดอากาศก็คือเป็นผักบุ้งเทโพ เป็น3ชั้น ก็ให้มันผสมกันไปดีกว่าเราจะเลี้ยง ปลาสลิดอย่างเดียว มองดูปลาสลิดมันก็มีน้ำมี ก็ส่วนหนึ่งพวกน้ำที่เราเริ่มจะเขียวหรือเริ่มจะเสียมาเนี่ยปั๊บเนี่ยไอ้ผักบุ้งพวกนี้มันก็ดูดปุ๋ยอยู่แล้วในตัว มันงาม งามเพราะได้ปุ๋ยจากปลานี่แหละ เสร็จแล้วข้างล่างพวกหัวอาหารเหลือก็จะเป็นหอย พรุ่งนี้วันจันทร์ก็น่าจะไปซื้อ <coughs> หอยขมรัตนะมาลง ก็จะดูทั้ง แม่พันธุ์แล้วก็ลูกมันด้วยลูกพันธุ์หอยขม อนาคต เราอาจจะได้ขายหอยขมรัตนะก่อนปลาสลิดก็ได้ คือหนึ่งนะครับคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย ปลาสลิดพวกนี้ก็ใช้เวลา8 เดือน ก็หม้อนู่นแหละครับเกือบแถว <coughs> เกือบแถวปีเหมือนกัน ก็ใช้เวลาเป็นปี เสร็จแล้ว ไอ้หอยขมกว่าจะโตได้ก็4 5 6 เดือนก็สูสีกับปลาสลิด เพราะนั้น สองอย่างนี้เมื่อเลี้ยงรวมกันแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่เสียเวลา ก็คือ เรารอแต่ปลาสลิดอย่างเดียวเดี๋ยวมันอาจจะดู อย่างเดียวแล้วก็ช้า เราหาหอยขมมาเลี้ยงด้วยเพราะว่า หอยขมมันกินใต้พื้นปลามันกินข้างบนมันประโยชน์2ต่อ ต่อที่3ก็คือ ต่อที่3นี่ก็น่าจะเป็นผักบุ้งแก้วนี่แหละครับเพราะว่า เราสามารถตัดไปขายได้ตลอด เนี่ย ถ้าเรามีเยอะๆนะครับ ตั้งห่างๆไว้ ก็เป็น อยู่ในบ่อปลาด้วย เป็นพี่เลี้ยงด้วย เหมือนอย่างเนี้ย ไอ้ชุดนี้นี่ผมเอามาลงแค่ <coughs> เทโพชุดนี้นะครับนี่ อันนี้อาทิตย์กว่าๆครับนี่ ที่มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ใบขนาดเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน นานๆไปผมก็จะได้เริ่มตัดได้ ก็ มองหาวิธีว่าเราจะทำยังไงเท่านั้นแหละ ว่าคือเราเลี้ยงแล้วเนี่ย <coughs> ให้มันมีประโยชน์เยอะๆขึ้นมา ก็3อย่างครับ ที่คิดไว้นะครับตอนนี้ จากสภาพ ตอนนี้ทุกเช้ากลายเป็นว่าเรามาชอบมาดูเรื่องของลูกปลาเล็กมันลอยขึ้นมาเนี่ย น้ำมันจะขยับยิบยับยิบยับยิบยับอยู่เรื่อยๆมันเป็นลูกปลาสลิดที่มันเกิด ก็ <laughs> ทุกวันเลยครับตอนนี้จากที่เราเคยดูเรื่องของทุเรียนประจำ ก็ เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเรามาสนใจเรื่องปลาด้วย เรื่องปลาเรื่องการพัฒนาอนาคตนะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าเราเลี้ยงใหญ่ขึ้นมันโตขึ้นโตขึ้นเราต้องขยายบ่อนะครับนี่ตอนนี้แม่พันธุ์3ตัวนี้ก็ตีฟอง3ออกตีฟองออกมาแล้วเนี่ยร่วม3อาทิตย์จะเข้า4อาทิตย์นี้แล้ว แต่ยังดูตัวไม่ได้ครับ ยังจับตัวเป็นๆมาดูไม่ได้ ได้แต่มาแอบมองอย่างเงี้ย ทุกวันทุกวัน เอาเป็นว่าคนไหนที่อยากเลี้ยงปลานะครับ ถ้าลองเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ มันก็น่าจะได้ มันน่าจะมีประโยชน์มั่งอ่ะคือเราเลี้ยงปลาอย่างเดียวมันก็ได้อย่างเดียว ถ้าเลี้ยงหอยด้วยแล้วก็ได้ทั้งหอยทั้งปลา ผิวบนเราก็เลี้ยงผักบุ้งซะ มันก็จะได้ผักบุ้งขึ้นมาขายอีก ประโยชน์หลายอย่างครับ ขอบคุณครับที่รับชม